สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเกมที่ 8 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 19 กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แลงเปิดบ้านแพ้โมนาโก 0-3 เบรสแพ้ให้กับอาชักซิโอ 0-1 เคมฟุตแพ้ทรัว 1-3 มักเซยเสมอกับแลนไป 1-1 นีสแพ้ให้กับองเช่ 0-1 น้องเสมอลองไป 0-0 แล้วก็โอลิมปิกลียงแพ้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไป 0-1 โดยที่ปารีสได้ประตูชัยจากเลโอเนลเมสซี่ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดหลังจากผ่านไป 8 เกมฮะจ่าฝูงก็ตกเป็นของปารีสแซงต์แชร์แมงที่เก็บไป 22 คะแนน อันดับ 2 มักเซยมี 20 อันดับ 3 ลอริยง 19 อันดับ 4 ลองมี 18 อันดับ 5 โมนาโกมี 14 ในขณะที่โซนท้ายตารางครับอันดับ 17 แรงมีอยู่ 6 อันดับ 18 แล้วก็ 19 อย่างสตาร์บุกกับเบรสเก็บไปทีมละ 5 แล้วก็บวยเป็นทางอาชักซิโอที่มีอยู่ 4 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็เป็นเนย์มาร์ฮะที่ซัดไป 8 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเข้าสู่เกมที่ 9 ฮะ คือวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ 1 ตุลาองเช่จะเปิดบ้านพบกับมักเซย ตามด้วยดึกคืนวันเสาร์ที่ 1 ตุลาสตาร์บุกเจอแลนด์แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับนีสวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลามีทางลอริยงเปิดบ้านเจอกับลีลอาชักซิโอพบเคมองฟุตออกแซเจอกับแบรสตูลูสเจอกับมงปริเย่ทรัวพบแลงโมนาโกเจอกับน้อง แล้วก็ปิดท้ายด้วยลองเจอกับลียง